การตลาดโรงแรมในเรื่องของ customer persona นะครับ customer persona คือการเจาะกลุ่มลูกค้า ให้ตรงประเด็นตรงเป้า แล้วคุณจะทำการตลาดถูกนะครับ ถ้าคุณไม่เจาะนะครับ คุณไม่รู้รายละเอียด customer persona นะครับ ก็คือคุณจะทำการตลาดแบบหว่านแหนะครับทำไมอ่ะสมมติแต่ละประเทศแต่ละทวีปนะครับ มาเที่ยวไม่เหมือนกัน อุปนิสัยไม่เหมือนกัน วัตถุประสงค์ไม่เหมือนกัน ช่วงท่องเที่ยวไม่เหมือนกันนะครับ คุณต้องรู้เลยว่าหนึ่งเขาใช้แพลตฟอร์มอะไร แหล่งปัทวีปนี้เขาใช้แพลตฟอร์มอะไรนะครับ OTA เขาใช้คนละอย่างกันเลยนะครับ ยุโรปอังกฤษใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ จีนเอเชียใช้อีกตัวหนึ่งเขามีความจงรักภักดีต่อในเรื่องของ OTA แต่ละไม่เหมือนกัน คุณก็ต้องไปเล่นให้ถูกนะครับ รู้ว่าแพลตฟอร์มพวกนี้เขาเล่นยังไง รู้ว่าสถานะเขามาเที่ยวเขาเที่ยวแบบไหน งบประมาณในการใช้เขาใช้แบบไหนนะครับ แล้วลักษณะในการเที่ยวยังไงอำนวยความสะดวกที่เขาต้องการเป็นยังไง คุณต้องรู้รายละเอียดพวกนี้ แล้วคุณจะทำการตลาดถูกนะครับ Consumer จะช่วยในอะไรนะครับ ในช่วยในการตรงจุดในการคุณทำตลาดนะครับ ถ้าคนนักการตลาดไม่รู้เรื่องพวกนี้คุณทำการตลาดไม่ได้ หรือถ้าทำได้ก็ทำแบบหว่านแหนะครับ คุณต้องรู้นะครับ ถ้าว่า customer persona จะช่วยอะไร จะช่วยในการออกแบบโปรโมชั่นพอคุณรู้แล้วคุณรู้เลยว่าโปรโมชั่นฉันจะทำกับกลุ่มยุโรปยังไง เขามาประเภทไหน เดือนไหนนะครับ แหล่งท่องเที่ยวแต่ละแหล่งท่องเที่ยว วัตถุประสงค์ในการเที่ยวของลูกค้าไม่เหมือนกัน ความโดดเด่นของแหล่งท่องเที่ยวของคุณหรือโรงแรมของคุณ คุณต้องศึกษาให้ดีนะครับ ของคุณเขาเที่ยวเพราะอะไรนะครับ และเราจะได้สร้างเนื้อหาในเรื่องของโซเชียลได้ถูกนะครับ ลูกค้ากลุ่มนี้เขาใช้แพลตฟอร์มอะไรส่วนใหญ่ Facebook ไหมอะไรไหมนะครับ เพราะฉะนั้น Personal นะครับ Customer Persona เป็นสิ่งสำคัญก็คือการรู้กลุ่มเป้าหมาย รู้เหตุรู้ผลรู้วิเคราะห์ร้อยเที่ยวทำไมอะไรต่างๆนะครับ แล้วคุณก็จับเอามาทำโปรโมชั่นนะครับ คุณต้องเรียนรู้นะครับ คุณอยู่โรงแรมอยู่จังหวัดอะไร ส่วนไหนกลุ่มลูกค้าอะไร และกลุ่มลูกค้าเหล่านั้นเขาเที่ยวกันแบบไหนนะครับ นี่คือ customer persona นะครับ ศึกษาซะแล้วทำไม่งั้นคุณจะทำการตลาดแบบหว่านแห หากชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้อีกก็นี่มีคอมเมนต์สอบถามมาด้านล่างครับ ส่วนในเรื่องการมาสอบถามผมมีคอร์สไหมมีครับ แต่กำลังปรึกษากับทางบริษัทที่ทำคอร์สอยู่ ตอนนี้กำลังไล่ทำอีบุ๊กจะเป็นตอนๆไปเรื่องกลยุทธ์พัฒนาโรงแรมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับแค่นี้กันแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ